ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเกาะติดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่สี่มกราคมสองห้าหกเก้าครับที่ต้องบอกเลยว่าสงสารยกสามเขมรหมดสภาพกันแล้วครับเพราะอินโดล่าสุดนั้นหนุนไทยถล่มยับอีกรอบหนึ่งซึ่งก็ยังรวมถึงสถานการณ์ในตอนนี้ครับฮุนเซนก็เหมือนบ้าคลั่งขึ้นมาอีกรอบหนึ่งหลังจากตึงเต็มอัตราบริเวณวัดแก้วประจำแนวรบเขาพระวิหารเองมีการคาดการณ์ออกมานะครับว่าจะอยู่หลักร้อยคนกับกำลังพลของเขมรโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนนะครับกับพื้นที่แนวชายแดนของไทยเราในตอนนี้โดยเฉพาะพื้นที่กองทัพภาคที่สองเองที่ต้องบอกได้เลยว่าเขมรนั้นยังมีการเสริมกำลังนะครับโดยเฉพาะบริเวณวัดแก้วสิกขาคีรีสวาระเต็มอัตราศึกเหมือนกันนะครับเพราะเนื่องจากจุดนี้เนี่ยมันเป็นทางขึ้นเขาพระวิหารครับและก็เป็นฐานที่มั่นสำคัญจริงๆของเขมรโดยก็มีอัปเดตออกมาครับกับรายงานล่าสุดในพื้นที่แนวชายแดนนะครับจากฝั่งของเขมรนะก็เป็นกองกำลังกัมพูชาเองครับได้มีการเพิ่มการวางกำลังโดยเฉพาะรอบวัดแก้วอย่างเข้มข้นเลยนะครับทั้งกำลังอาวุธกำลังพลและก็การจัดตั้งฐานที่มั่นในลักษณะที่แบบว่าเหมือนเป็นการพร้อมรบซึ่งก็น่าจะสะท้อนถึงระดับความตึงเครียดที่อาจจะยกระดับขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญก็ได้ในพื้นที่ยุทธศาสตร์ดังกล่าวนะครับเนื่องจากตอนนี้มีทหารเขมรครับอยู่ที่วัดแก้วเนี่ยหรือว่าแนวรบเขาพระวิหารประมาณน่าจะหลักร้อยคนหลังจากมีอินฟูเขมรเองครับขึ้นไปแจกของแจกเงินต่างๆโดยเรื่องราวนี้มันก็ชัดเจนแล้วว่าเขมรนั้นใช้วัดเป็นฐานที่มั่นทางทหารซึ่งก็น่าจะเป็นสูตรสำเร็จของคนเขมรไปแล้วแล้วสถานการณ์ตอนนี้นะครับจากภาพและก็คลิปที่ปรากฏออกมานั้นเขมรก็เร่งที่จะหาเสบียงเสริมให้กำลังพลอย่างหนักหน่วงเรียกว่าตลอดทั้งวันเลยก็ว่าได้อย่างที่ผมบอกเลยครับโดยเฉพาะแถวห้วยตามาเรียวัดแก้วมีการขนอุปกรณ์ก่อสร้างเนี่ยไปเยอะคาดว่าแนวรบพระวิหารนะครับยังเป็นแนวรบในส่วนที่หนึ่งเลยส่วนหลักเลยต่อจากเนินเจ็ดสี่ห้าซึ่งก็ไม่แปลกใจที่จุดนี้เนี่ยเขมรจะเติมกำลังกันตลอดทั้งวันเลยก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพและก็คลิปออกมาเลยนะครับเขมรก็ยังไม่ละนะความพยายามที่จะมายึดแผ่นดินของไทยเรารุกรานแผ่นดินของไทยเราซึ่งรอบนี้เราจะยอมไม่ได้นะครับจริงๆวัดแก้วเนี่ยมันเป็นพื้นที่ของไทยนะแต่เขมรก็ยึดมาหลักสิบปีสิบห้าปีแล้วเนื่องจากเติมกำลังพลครับใกล้กับแนวรบพระวิหารใกล้กับปราสาทเขาพระวิหารบ้างมันก็เลยเป็นเหตุผลให้ความสะดวกเนี่ยเขมรรู้สึกว่าจะสะดวกมากกว่ากับพื้นที่จุดนั้นก็เป็นการอัปเดตออกมานะครับกับสถานการณ์แนวชายแดนโดยเฉพาะแนวรบเขาพระวิหารเองที่รู้สึกว่าอาจจะมีความตึงเครียดแบบมีนัยสำคัญเลยก็เดี๋ยวรอเฝ้าระวังติดตามกันอีกรอบหนึ่งนะครับเอาละมาตามต่อกันอีกเรื่องราวหนึ่งครับมาพูดถึงกรณีที่เขมรออกแถลงการมาบ้างอย่างที่คุณผู้ชมทราบกันในคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมลงไปเลยครับเขมรเนี่ยก็มีการแถลงการออกมาว่าไม่ยอมรับการแบ่งเส้นเขตแดนด้วยการใช้กำลังจากฝั่งไทยเราและก็ขอให้ไทยเราเนี่ยถอนกำลังทหารออกไปถอนกำลังพลออกไปซึ่งกลายเป็นว่า รายงานล่าสุดออกมาครับกองทัพบกของเราเนี่ยก็โต้กลับแบบจัดหนักจัดเต็มอยู่จนคุ้นชินแล้วก็คิดไปเองเองว่าเป็นแผ่นดินของตัวเองโดยเรื่องราวนี้ครับก็เป็นโฆษกกองทัพบกที่ได้ออกมาชี้แจงว่าฝ่ายไทยเราเนี่ยไม่ได้เข้าไปยึดครองพื้นที่ในเขตแดนของกัมพูชาครับทุกพื้นที่ฝ่ายไทยสามารถควบคุมดำเนินการจัดระเบียบพื้นที่ได้ล้วนอยู่ในเขตอธิปไตยของฝั่งไทยเราซึ่งตลอดเวลาผ่านมาหลายสิบปีครับเขมรเนี่ยอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนนะว่าแนวตำแหน่งเส้นเขตแดนหลายพื้นที่ตลอดแนวชายแดนเนี่ยมันเป็นของเขมรจึงทำให้เข้าใจผิดมีการลุกล้ำแดนไทยเราเข้ามาทั้งการวางกำลังตั้งฐานทหารรวมถึงบางพื้นที่ครับก็มีการสนับสนุนให้มีการตั้งอาคารบ้านเรือนและก็ชุมชนรุกล้ำเข้ามาในเขตแดนไทยเราหลายต่อหลายจุดหลายต่อหลายพื้นที่ซึ่งที่ผ่านมาเราก็ตอบโต้นะด้วยการใช้การประท้วงนับร้อยครั้งผ่านกลไก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม แต่สุดท้ายเขมรก็ไม่ได้มีทีท่าที่จะถอยออกไปเลยซึ่งเรื่องราวนี้แหละครับกองทัพบกเนี่ยยืนยันชัดเจนหนักแน่นว่าการปฏิบัติของฝ่ายไทยเราในปัจจุบันนั้นเนี่ยอยู่ในขอบเขตอธิปไตยของไทยเราอย่างชัดเจนและก็เชื่อว่าฝ่ายเขมรนะครับที่ทำการลุกล้ำพื้นที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดแล้วอยู่จนคุ้นชินไปเองว่าพื้นที่เหล่านั้นเป็นเขตแดนของเขมรซึ่งปัจจุบันก็ต้องยอมรับความจริงว่าพื้นที่ดังกล่าวมันเป็นของไทยเราไม่ใช่ดินแดนของกัมพูชาแต่อย่างใดอ่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราตอบโต้กลับไปก็ถือว่าเชิดนิ่มๆนะครับไม่ได้มีการโต้แย้งแบบรุนแรงนะแต่ว่าก็เอาเหตุผลแหละไปคุยกับเขมรเองเลยซึ่งชาวเขมรที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยรู้ดีนะครับทั้งบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วบึงตะกวนคือรู้ดีอยู่แล้วนะว่ามันเป็นดินแดนของไทยเราที่ให้อยู่ในช่วงอพยพเขมรแดงแต่เขมรก็ยังเนรคุณนะครับไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นส่วนอีกกรณีหนึ่งนะครับมันก็มีภาพแล้วก็คลิปออกมาแหละกรณีที่ทหารกัมพูชาเนี่ยได้มีการถ่ายคลิปรถบรรทุกของไทยเราในสภาพที่เสียหายและก็เริ่มที่จะมาทำคอนเทนต์มากขึ้นในฝั่งของกัมพูชาเองนะครับซึ่งเรื่องนี้ความจริงปรากฏออกมาแล้วก็เป็นคลิปทหารกัมพูชาแหละครับที่มายืนยิ้มอยู่หน้ารถยนต์ของฝ่ายไทยเราที่จอดทิ้งอยู่ในพื้นที่บ้านไพรจันทร์หรือว่าบ้านหนองยาแก้วฝั่งของกัมพูชาเองโดยห่างจากแนวตู้คอนเทนเนอร์และก็ลวดหนามของไทยเราครับประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะซึ่งกรณีดังกล่าวเนี่ยอัปเดตออกมาล่าสุดกองกำลังบูรพาครับยืนยันว่าเราไม่ได้ลืมรถดังกล่าวแต่ว่าตั้งใจทิ้งให้เขมรดูต่างหน้าเองซึ่งรถคันนี้ครับก็ทำหน้าที่ขนลวดหนามและก็อุปกรณ์ทำบังเกอร์ในช่วงที่ไทยเราเนี่ยรุกคืบแล้วก็ถูกกัมพูชาตอบโต้อย่างหนักในตอนนั้นนะครับรถก็เกิดเสียกลางคันขับต่อไม่ได้จนผู้บังคับบัญชาเนี่ยสั่งให้สละรถทันทีเพื่อรักษาชีวิตกำลังพลเอาไว้ได้ทั้งหมดแต่เขมรก็ยังมีการยืนยิ้มถ่ายคลิปอยู่หน้ารถบรรทุกดังกล่าวนะครับกลายเป็นว่าเฮ้ยจะประกาศชัยชนะไหมเหมือนกับอีกกรณีหนึ่งมีภาพชาวกัมพูชาครับวิ่งชูธงชาติแล้วก็นำมาผูกกับเสาธงในสถานที่แห่งหนึ่งใกล้กับจุดบึงตะกวนที่เราสามารถยึดได้นะครับแต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้ไปยึดจุดตรงนั้นแต่ความจริงโบ๊ะแตกครับก็คือเขมรเนี่ยสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาเองซึ่งจุดนั้นครับก็เป็นกองบังคับการกองพันตชดแปดศูนย์เจ็ดของฝั่งกัมพูชาที่ไทยเราเนี่ยเคยไปเชิญธงชาติและก็ร้องเพลงชาติกับจุดนั้นเหมือนจะอยู่นอกแนวเขตรั้วลวดหนามของฝั่งไทยเรานะเราก็เลยไม่ได้เข้าไปยึดแล้วเขมรก็ ทำทีทำท่านะครับวิ่งมาชูธงชาติ และก็มาทำคอนเทนต์ผูกธงชาติกับเสาธงไป ซึ่งจุดนี้ก็น่าจะเป็นพื้นที่บึงตะกวนครับก็มีจังหวะคลิปของไทยเราอยู่นะที่มีการรุกเข้าไปในพื้นที่กองพันตชดของเขมรแปดศูนย์เจ็ดแต่ว่าเราเองก็ไม่ได้ประจำการอยู่ในพื้นที่จุดนั้นเองเริ่มแล้วครับสำหรับเขมรก็เริ่มที่จะมีการประกาศชัยชนะมากขึ้นนะกับหลายต่อหลายจุดแต่ก็อย่างที่รู้แหละเราเนี่ยยึดมาแบบเบ็ดเสร็จทั้งหนองจานหนองยาแก้วบึงตะกวนคลองหาดคลองแผงเรายึดมาได้ทั้งหมดแล้วประกอบกับสถานการณ์ตอนนี้ของเขมรครับรู้สึกว่าจะหมดสภาพลงแล้วนะทั้งข้าวเอ่ยมันสำปะหลังเอ่ยเรียกว่าราคาเนี่ยตกต่ำลงมากๆก็ไม่ต้องแปลกใจเลยครับที่เราเนี่ยสามารถรวบแรงงานเขมรไปทั้งหมดเนี่ยหกสิบเจ็ดรายในการลักลอบข้ามแดนผิดกฎหมายและก็หิวโซอดอยากกันมาเลยซึ่งเขมรก็เล่นทุกเรื่องที่เกี่ยวกับไทยเรานะครับแม้แต่เรื่องช้างป่าย้ำอีกครั้งว่าช้างป่าครับที่ข้ามแดนไปยังฝั่งเขมรช้างไทยเรานี่แหละประมาณสี่ร้อยเชือกหรือเปล่านะครับข้ามแดนไปยังฝั่งเขมรซึ่งเรื่องนี้กัมพูชาก็ยังเล่นข่าวทุกประเด็นแล้วสัตว์จะไปรู้ได้ยังไงว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ของใครเขมรก็ยังแบบโอ้โหนำประเด็นนี้มาเล่นเลยแต่อีกหนึ่งประเด็นนะครับที่อยากจะพูดถึงกันเหลือเกินก็คืออินโดนีเซียรายงานล่าสุดออกมาครับมีคอมเมนต์ถาโถมเป็นอย่างมากหลังจากที่ไทยเราเนี่ยถล่มเขมรยับไปเมื่อช่วงยี่สิบวันที่ผ่านมาในสงครามยี่สิบวันเราก็จัดหนักจัดเต็มครับทำลายฐานที่มั่นต่างๆอาคารสแกมเมอร์มันก็เลยทำให้คอมเมนต์อินโดเป็นเอกฉันท์เลยครับบอกว่าไทยถล่มอีกสักรอบหนึ่งได้ไหมซึ่งพออ่านคอมเมนต์ดูแล้วเนี่ยชื่นใจมากๆนะครับอย่างคอมเมนต์แรกของอินโดเขาบอกว่าฉันเป็นพลเมืองชาวอินโดนีเซียเนี่ยที่สนับสนุนประเทศไทยนะได้โปรดเอาชนะเจ้ามือรับแทงและก็โจรขโมยไตชาวกัมพูชาเนี่ยให้ฉันทีนี่แหละครับอันนี้ก็เป็นอินโดที่สนับสนุนไทยเราอีกคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าฉันก็สนับสนุนกองทัพไทยกำจัดกองทัพกัมพูชาให้สิ้นซากเสียเถอะกัมพูชาเนี่ยคือประเทศแห่งสแกมเมอร์โดยมีฮุนเซนเป็นเจ้าของกองทัพไทยเยี่ยมมากพวกเราชาวอินโดสนับสนุนพวกคุณทำลายกัมพูชาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับเขาบอกว่าทำลายศูนย์ค้ามนุษย์ในกัมพูชาเสียทีชาวอินโดจำนวนมากเนี่ยตกเป็นเหยื่อขอให้ประเทศไทยจงเจริญส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าหากประเทศไทยทำลายคาสิโนและก็รวมถึงแหล่งค้าอวัยวะเนี่ยได้โปรดสนับสนุนประเทศไทยและก็ช่วยชีวิตพลเมืองชาวอินโดนีเซียจากเหยื่อของประเทศเขมรอีกเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าเยี่ยมเลยประเทศไทยจะกำจัดเจ้ามือรับแทงพนันทั้งหมดให้หมดไปสักทีนึงเนี่ยคือต่างประเทศเขารู้นะครับว่าเขมรคือแหล่งสแกมเมอร์คือแหล่งพนันออนไลน์กันเลยทีเดียวส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับเขาบอกว่าการระดมยิงของกองทัพไทยนั้นน่าประทับใจมากคล้ายกับภาพสงครามรัสเซียยูเครนเลยภาพที่เห็นนั้นทันสมัยและก็สมจริงเป็นการต่อสู้ระยะประชิดไม่ใช่การยิงระยะไกลอย่าเพิ่งยอมแพ้ทำลายกัมพูชาให้ราบไปเลยเพื่อที่คุณจะรู้ว่าการทรมานแรงงานอพยพชาวอินโดเนี่ยมันเป็นอย่างไรลงมือทำลายกัมพูชาไปให้สิ้นสภาพอันนี้เป็นคอมเมนต์จากอินโด เป็นบางส่วนเท่านั้นนะครับ จริงๆมีอีกเยอะมาก ถ้านับคอมเมนต์ก็เป็นหลักพันหลักหมื่นคอมเมนต์เลยที่ฝั่งของอินโด support ไทยเรากับกับการถล่มเขมรเอง ก็ตอนนี้อินโดก็มาแล้วเกาหลีก็มาแล้วเวียดนามก็มาแล้วนะครับ เรียกว่าคอมเมนต์ส่วนใหญ่เขารู้ชัดเห็นแจ้งว่าต้องทำลายเขมรในสิ้นซาก คุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจำกัดแบบครบวงจรครับ ที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดัง โดยเริ่มต้นเพียง สี่สิบเก้า ประหยัดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ เอ็น เอฟ Streaming ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุด แบบที่ว่าครบจบในที่เดียวนี่